ท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถปีใหม่ๆนะครับเดิมๆกับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเมตร มาแบบเดิมๆส่วนเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสมุดนะครับยังใหม่กิ๊กเลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับตรวจสภาพนะครับพร้อมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับเต็นท์ SOMYONG CARCENTER อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถปีใหม่ๆนะครับเดิมๆดีๆเลขไมล์น้อยๆนะครับต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเมตรและมาแบบเดิมๆทุกจุดโรงงานเดิมแค่ไหนตามมาดูเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นหน้าหมูป่านะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับตัวนี้รักษาง่ายนะครับชุดโลโก้นะครับยังสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับตัวนี้ไล่มาด้านข้างนะครับตัวนี้ไฟด้านหน้านะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับส่วนแม็กอลอยนะครับตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ Hilux นะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับขาวตัดดำนะครับไฟเลี้ยวตรงกลางค่อนข้างโดดเด่นนะครับอ่าเดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับไล่ดูได้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายนะครับของปีใหม่เลยนะครับตัวนี้ปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับอ่า เรามาดูแม็กไลเนอร์นิดนึงนะครับตัวนี้เป็นแม็กไลเนอร์เดิมของ Toyota นะครับจากโรงงานนะครับยังไม่มีรอยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆตามมาเลยครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยนะครับว่าใหม่แค่ไหนนะครับรถคันนี้ แก๊กเดียวติดนะครับเสียงนิ่มนวลเลยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับสี่ก้านนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับและยังมีแอร์แบ็กนะครับสามจุดเลยนะครับเป็นถุงลมนิรภัยนะครับส่วนเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับมาเป็นแอร์นะครับตัวนี้เป็นแอร์ manual สี่ระดับนะครับส่วนเกียร์นะครับเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับเป็นเกียร์รุ่นใหม่เลยนะครับอ่าและที่สำคัญเลยนะครับคันนี้เลขไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับเดินด้ายสีขาวค่อนข้างสวยเลยนะครับและรถคันนี้นะครับมีอ่าตัวนี้นะครับสมุดนะครับยังใหม่กิ๊กเลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับตรวจสภาพนะครับใครที่ทำสัญญานะครับคันนี้ทางศูนย์บริการของเราตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกชนิดนะครับเช็คระบบช่วงล่างระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ใหม่หมดแล้วนะครับพร้อมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับว่าตัวนี้มีกำลังเครื่องเท่าไหร่นะครับตามมาเลยครับเดี๋ยวมาดูนะครับห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นกำลังเครื่องนะครับ สองจุดสี่ นะครับมาที่แรงม้านะครับหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบ แรงม้านะครับอ่าไล่มาดูเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับอ่าดูนะครับฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้ไม่รักทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะครับคานหน้านะครับเป็นคานเดิมนะครับและแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเดิมโรงงานเลยนะครับออกจากศูนย์มายังไงอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูราคาเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab คันนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเปิดราคาเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเพียง หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อมาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้านะครับคันนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมนะครับเสี่ยพงษ์นะครับกราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ